หนิง ปณิตาตั้งจิตอธิษฐาน ใครโกงเลือกตั้ง ขอให้เจอดี ผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับบรรยากาศการเลือกตั้งปี หกสอง งานนี้ก็มีประชาชนและเหล่าดาราคนในวงการบันเทิง ได้ออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันมากมาย และหนึ่งในนั้นก็คือ ผู้จัดคนสวยอย่างหนิง ปณิตา ที่ได้ไปลงคะแนนเสียงเลือกตั้งเช่นเดียวกัน โดยงานนี้สาวหนิงได้โพสต์ภาพลงในอินสตาแกรม ตั้งจิตอธิษฐาน ใครโกงเลือกตั้งขอให้เจอดี โดยระบุข้อความว่า อิทังปุญญะพลัง ด้วยอำนาจแห่งผลบุญที่ข้าพเจ้า ปณิตาธรรมวัฒนะ ได้บำเพ็ญตั้งแต่อดีตชาติ แสนชาติ ล้านชาติ โกฏชาติ ทุกอสงไขยกัน ตลอดจนในมหากันนี้จนถึงปัจจุบันชาติ ขอทวยเทพทุกสถานชั้นฟ้า พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ องค์พระศิวะ พระแม่ศักดิ พระบิดาแห่งสรรพสินโอดิน สมเด็จองค์อัลเลาะห์ได้โปรดเป็นพยาน ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐาน ให้สัจจะในบัตรเลือกตั้งของข้าพเจ้าไม่มีวันแปรเปลี่ยน หากผู้ใดได้พยายามเปลี่ยนสัจจะ ถ้อยความในบัตรเลือกตั้งนี้ ให้ผิดจากความมุ่งมั่นตั้งใจของข้าพเจ้าผิดลงไปแล้ว จนเกิดผลกระทบที่ส่งผลต่อตัวข้าพเจ้า ครอบครัว สำคัญสุดสังคมประเทศไทยก็ขอให้ผลกรรมกลับไปสู่มันผู้นั้น และครอบครัวสืบชั่วลูกชั่วหลาน ไม่ว่าไปแห่งหนตำบลใดที่ได้เหยียบย่ำบนแผ่นดิน ก็ขอให้พระแม่ธรณี และสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาฟ้าดินอย่าได้คุ้มครอง ไปจนกว่าพวกมันจะสำนึกได้ ปณิตาธรรมวัฒนะ งานนี้ก็มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเพียบ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิก อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ